สวัสดีครับทุกคน ผมนักจิตวิทยาพลังจิตจากช่อง PaLungChakras พลังจักระพลังธรรมชาติ วันนี้เรามีเรื่องสุดอึ้งมาเล่าให้ฟัง คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันซับซ้อนเกินไป ทำไมคนอื่นดูเหมือนจะเจอทางออกง่ายกว่าเรา หรือเคยสงสัยไหมว่าความจริงที่เราตามหามันอยู่ตรงไหนกันแน่ เชื่อไหมว่าคำตอบทั้งหมดนี้มันซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด วันนี้ผมจะมาเปิดเผยความลับที่คนวัยทำงานอย่างพวกเราจำเป็นต้องรู้ นั่นคือพลังจิตที่ไม่ได้มีแค่ในหนัง แต่คุณทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้มันเพื่อค้นหาความจริงในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นความจริงเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การตัดสินใจครั้งสำคัญที่ทำให้คุณปวดหัวมานาน คลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจโลกภายใน เปิดตาที่สามและ ปูม ปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริง บางคนอาจจะคิดว่า โอ๊ย ไร้สาระ พลังจิตอะไรกันกินข้าวดีกว่า ฮ่าฮ่า ผมเข้าใจครับ เมื่อก่อนผมก็คิดแบบนั้น แต่หลังจากที่ผมได้ลองฝึกฝนและสัมผัสกับ เราจะมาเปิดโปงความจริงเรื่องนี้กัน เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล ลองนึกภาพตามนะครับ เช้าวันจันทร์อันแสนโหดร้าย คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุกที่กรีดร้องเหมือนจะกินหัว รีบอาบน้ำ แต่งตัวฝ่ารถติดไปทำงาน ไปถึงออฟฟิศก็เจอเอกสารกองเท่าภูเขา อีเมลเด้งรัวๆ หัวหน้าเดินมาสั่งงานเพิ่ม ลูกค้าโทรจิก อุ๊ย ชีวิตมันอะไรกันเนี่ย เราทุกคนล้วนเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ ความเครียด ความกดดัน มันถาโถมเข้ามาจนเราแทบจะตั้งตัวไม่ติด